โอเคนะครับเราขอกลับสีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คือสเก็บไปครับอีกแล้วครับผมเจ ฮูฮูนะครับวันนี้ก็ไปแล้วสับเกม Minecraft ใช่แค่เท่านี้เรามาอยู่กันใน Minecraft Lucky Block กันอีกแล้วนั่นเอง ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับ Lucky Block นะหายไปนานจริงนะนึกว่าฝังลืมแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเลิกกลับไปกันอีกรอบแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการปะทะกันระหว่าง Lucky Block ของดาบพิฆาตอสูรกับ Lucky Block ของมหาเวทย์ผนึกมารนั่นเอง คือผมเข้าใจนะว่าสเกลพลังมันอาจจะต่างกันนะครับผมแต่ว่าน่าจะพอได้แหละนะฮะซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยผมก็คงจะเปิดไม่ไหวหรอกนะครับแต่ว่าเรามากับใครครับผมนี่น้องมุย
ใช่น้องมุยครับน้องมุย <chuckles> น้องมุยน้องมุย
<laughs> น้องมุยไม่เอาไม่ใช่นะครับแล้วก็มากลับมากับคุณฟ้าอีกแล้วนะครับผมที่ห่างหายไปนานนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาเปิด Lucky Block ดาบพิฆาตอสูรนะครับส่วนคุณฟ้าเนี่ยจะมาเปิดมหาเวทย์ผนึกมารนั่นเองนะซึ่ง skin มันอาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่าได้อยู่แหละ
<chuckles> ผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่อง
ได้อยู่นะอาจจะไม่บีบกันนะครับ
collab เขาเรียก collab
collab ของจริงแล้วก็อ่ะโอเคแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเที่ยวต่อไปด้วยนะครับถ้าคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าผมไปกันเลยอ่ะโอเคแต่ก่อนจะไปเริ่มกันผมลืมพูดไปนะเรามาพูดถึงกติกากันดีกว่านะซึ่งกติกาเนี่ยคือเราเนี่ยจะทำการเปิด lucky block กันทั้งหมด80บล็อกนะครับผมจะทำการเปิดทั้งหมด80บล็อกเป็นแนวยาวไปเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาปะทะกันนั่นเองเอาของที่ได้มาปะทะกันนั่นเองนะครับผมนะเอาเป็นว่าคุณฟ้าพร้อมยังฮะ
พร้อมอยู่แล้วเอาจริงๆแค่ดูชื่อเรื่องก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะเอางี้ดีกว่า
โอ้โหเอาอย่าไปดูถูกนะคืออันนี้นะครับผมนะผมมาแบบมาธีมแบบอันนี้นะอสูรจันทรานะครับผมนะสเกลพลังมันจะได้แบบใกล้เคียงกันไงโอเคมาฮะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็3
<chuckles> เออ
2 1เริ่มเลยผมโอเคมาผมขอเปิดกันเลยแล้วกันนี่โอ้โหเปิดมาได้แล้วคลิปอ่ะอย่าไปค่อยๆเปิดนะครับผมนั้น
เฮ้ยนี่ไงดาบได้ดิจิลินมา
ดาวิจิลินโอ้ไม่น่าใช่นะ <laughs> โอเคไปต่อแล้วต่อมาเป็นผมเบคอนนะเกลือนะฮะเอาจริงผมว่ามันก็พอกันนะ2 lucky block นะฮะ พอกันเลยโอเคอุ้ยได้ดังหมูด้วยอ่ะแบบได้ของกินอะไรอย่างงี้นะฮะ จากนี้มาปุ๊บอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นละโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตกใจตกใจ
<laughs> คุณอย่าทำอย่างนี้ดิโอเคผมไปต่อนะต่อมานี้ได้เป็นโอ้โหกล่องเปล่า
ได้เป็นเกาะทองเลยนี่
เอ้ยกอดทองว่ะเอาแต่กอดทองมันจะกันอะไรนี่ดอได้หรอมันจะกันมนต์อสูรโลหิตได้หรือเปล่าไม่รู้นะโอเคอุ้ยได้ชาวด้วยนะโอเคจำบุตเอามาทำไม
ทำได้เยอะ
ไม่คุณไม่ต้องรีบนะคุณค่อยๆอู้ ว้าวว้าวได้ diamond นะโอ้ยตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยยังไม่ได้มนต์อสูรโลหิตนะนอกจากดาคีเนี่ยเอาผมใส่เลยแล้วกันนี่ดูแบบ
อะไรวะ ได้มาแค่ดาบเฉยๆแล้วก็ยังไม่ได้อะไรเลยอุ้ยมาแล้ว
โอเค ได้ดาบอุ้ย อะไรแบบ
ฮานามิไงมาแล้วฮานามิครับฮานามิฮานามิ
อันนี้นะของ ฮานามิ เขาเก็บเลยเพื่อนนะฮะอันนี้ได้ Ender Pearl ไม่เอามาทำไมวะ
อุ้ยซอมบี้
มาผมช่วยฟังคุณแล้วด้วย
นี่
นี
ตาย่
แม่พระเอกมาแล้วโอเคไปต่อไปต่อต่อมานี้ แครอททองสวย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  ไปผมเคยไปนะนี่เป็นซากุระโมจิโอ้ของโปรดไอ้เนี่ยนี่มามิสริ
โอ้ โอ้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 
อุ้ย ดีจริง
ตาย
โอเคไปต่อไปต่อต่อมานี่เป็นเบดลอตนะครับผมนะเอามาทำไมเบดลอตไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคผมขอแบบอะไรดีๆได้ไหมคือผมว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยมากๆเลยนะครับที่ผมจะได้แบบมวลอสูรโลหิตดีๆนะคือตอนนี้เราเปิดมาเท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกันไม่ได้นับเหมือนกันนะ
ขอแบบ ขอแบบ อะไรขอแบบโกโกโจโจอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ว่า มันจะโหดเกินไปหรือเปล่านะมันจะแบบโหดเกินหน้าเกินตาอะไรอย่างงี้นะฮะอุ้ย
อุ้ย
ไปต่อนะตอนนี้เปิดมาปุ๊บอุ้ยได้เป็นคามานุเอะนะครับผมนะอสูรจันทราโอเคไปต่อต่อมานี่ผมได้เบ็ดมาด้วยนี่เอามาตก
อุ้ย นี่ผมได้การเดียนมา <chuckles> ผมได้การเดียน
เอามาทำไมโอเคไปต่อนะครับอู้ผมมีแพนเค้กว่าคุณมีไหมของคุณมีให้กินหรือเปล่าไม่กินหรือเปล่า
ผมไม่มีอะไรเลยอาหารผมไม่มีเลย
โอเคไปต่อนะครับผมตอนนี้มันน่าจะยังไม่ถึงครึ่งนะแต่ก็เยอะละทำไปอุ้ย
โอ้
อะไรอะอ๋อโว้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 
โอ้ยโอ้ย
โว้โว้มาเป็นขบวนเลยมาผมช่วยมานี่คุณทำได้อย่านะโอ้นี่
โอ้โห โอ้โห นี่ไงนี่ไงฝึกคุณไสยฝึกคุณไสย
ไปกูใส่ โอเคไปต่อแล้วต่อมาอันนี้
quest ขึ้นเร็วมาก quest ขึ้นเร็วมาก
อุ้ย อันนี้เป็นกลองนะครับผมนะเป็นของกลองกระสุนกลองอันนี้โอเคแต่ของผมเต็มแล้วอะยังไม่ทันไรเลยโอเคไปต่อโอ้ยได้บล็อกขยะมาแล้วไม่รู้อู้
อะไรนี่
รุยมาแล้ว ผมได้มาแล้วนะผมกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วคุณโอเคแต่ตอนนี้มันเหมือนยังใช้ไม่ได้นะผมต้องกินเลือดก่อนนะครับผมนะไม่งั้นใช้ไม่ได้นะอุ้ยได้กระลิ่งละคือผมจะให้มันอยากให้ผมยิงคุณมากอะ
คือผมมีแต่ดอกไม้อะไรของฮานามิอะเขาเก็บเลยเพื่อน
เก็บเลยเพื่อนเลยนะโอเคไปกันต่อนะครับเราต้องเดินขึ้นเขาด้วยแหมกล่องก็อยู่ไกลเหลือเกินเดี๋ยวนี้เปิดอู้อะไรเนี่ยอันนี้มีอันมาเต็มไปหมดเลยนะครับนะขอบคุณมากนะมาทำไมโอเคมีไข่มังกรไม่เอานะฮะ เบียร์คอนไม่เอาคุกกี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มีอะไรเลยอะโอเคอู้ได้แล้ว นี่แล้วผมรอคอยมานานนะครับผมนี่
โอโน
โอ้โกคูชิโบนั่นเองนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีโกโจก็อาจจะยากเลยนะโอเคผมขอกินก่อนกินตังโงก่อน
โอโน เอ้ย ปลาเป็นผัก
ไปต่อนะได้ลุยแล้ว เอามาทำไมเนี่ยลุยนะ ปึ๊บผมได้ลักกี้บล็อกธรรมดามาด้วย โอเคอุ้ยลามะโอ้มีชื่อด้วยอุ้ยลิซ่าโอ้ลิซ่าสวัสดีเนี่ยทำไมลิซ่าหน้าแปลกๆ โอเคไปเปิดต่อนะโอเคได้สมุด enchant มาเอามาทำไม ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคได้ฟองน้ำมาด้วยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากมากไม่เอาไม่เอาแอปเปิลทองโอเคแอปเปิลทองยังพอ
เอ้ยคุณตังผมว่าคุณเอากล่องปลาให้ผมเปิดแล้วล่ะ
เอ้ยไม่มีนะไม่มีล็อกผลนะ อันนี้อยู่ที่ดวงแล้วแหละอยู่ที่ดวงคุณล้วนๆแล้วแหละนะ เปิดต่อตัวนี้
เฮ้ยนี่ไงผม
ได้อะไร
ได้ตะปู
ตะปู เอามาทำไมปูอะโอเคอุ้ยมีได้เอ็นตัวช้าด้วยนะมาทำไมไม่รู้นะครับผมโอเคตอนนี้ผมไม่ค่อยหวังอะไรละเปิดมานี่ก็กำไรนะฮะมีแซลมอนด้วยอันนี้น่าจะเป็นซาซิมิหรือเปล่าของโปรดซาซิมิหรือเปล่า
ได้ตะปูมา
โอเคมีแครอททองนะฮะเดี๋ยวอู้ได้ดาบอีกอะโอ้โหได้ดาบกูคิโบ2เล่มมันจะพอมาแบ่งคุณได้เลยนะ ได้ <laughs> มา2เล่มเนี่ยเอามาทำไมก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยผมได้ตะปูกับดาบมาผมได้ดาบมา
เอามาโยนเล่นอะไรเงี้ย
ได้ตะปูได้ตะปู เอามา
โยนเล่นเลย
เอามาเจาะยางรถ
เอาจอย โอเคไปต่อแล้วตอนนี้ใกล้จะถึงสิ้นสุดแล้วนะไปผมเปิดต่อได้พัวไม่เอาพัวไม่เอาได้ขนมอะส่วนใหญ่มันได้มันเป็นขนมอะเพื่อน แต่ผมไม่อยากได้นะอยากได้มนต์อสูรโลหิตอะแบบอาคาสะอะไรเงี้ยได้ไหม โอเคไม่ได้นะเดี๋ยวผมดูคุณฟ้าดีกว่าคุณฟ้าคุณได้อะไรเนี่ย อันนี้คือดวงใช่ไหมผมช่วย
โอ้ ได้ซอมบี้มาได้มาฝูง
อ้าว กลับไปก่อนมาเนี่ยผมช่วยคุณเองผมช่วยคุณเองผมช่วยคุณเองนี่มา นี่โอเคผมเปิดต่อแล้ว
โอ้ยนี่ไงได้แล้ว
อุ้ยได้อะไร
ได้ ได้ ได้หัวหมูรากาวะ
<laughs> เดี๋ยว เอามาทำไมนะโอเคช่างมันนะผมจะเปิดต้องจะเปิดต่อไปตอนนี้
เนี่ยได้หัวหมูรากาเลย
ผมได้อยู่แค่ 3-4 อย่างไงท่านผู้ชมผมไม่ได้อะไรใหม่ๆเลยเนี่ย โอเคอุ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยผมเนี่ยโอเคเปิดมาเหลืออีกไม่กี่บล็อกเท่านั้นนะเหลือเท่าไหร่เหลือ6บล็อกสุดท้าย5
โอเคตอนนี้ผมกำลังเจาะบ้านคุณธรรมโยอยู่
4 3 โอเคแล้วผมเปิดกล่องสุดท้ายท่านผู้ชมกล่องสุดท้าย ปึ๊บโอ้โหไม่ได้เลยว่ะทำไมไม่ได้แบบโดมงโดมาอะไรอย่างนี้เลยนะโอเคผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูคุณฟ้านไหม โอเค
คุณยังจะหวังคนอื่นอีกเหรอคุณได้ดาบโฮคุชิโบแล้วคุณยังจะหวังโดมาอีกเหรอ
ไปแบบเอามาเผื่อก่อนไงโอเคอุ้ย
โอ้ย
มาผมช่ว
โอ้ my god
ยนี่นี่มานี่ผมช่วยเองว่า
โอ้ย
โอเคนี่คุณไปเจาะบ้านมันทำโยทำไมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะผมขอดูก่อน
ตายตายตาย
โอ้โหเป็นรูเลยว่ะ นี่เป็นโดนัทเลยเนี่ยคุณจับโดนัทเลยเนี่ยหรือว่านี่เป็นเหตุผลหรือเปล่าเป็นเหตุผลที่ยูชิโร่ไม่ยอมไปขุดไปเกิดหรือเปล่า
ผมเจาะครึ่งเลย ทำไม ใช่นี่แหละก็คือมันมีคนไปขุดบ้านที่รักของเขา
อ๋อก็คือเขาเลยไม่ไปเกิดเลย
เอ้ย
อุ้ยได้อะไรอ่ะพี่กี้
ได้ดาบโอโคสึมาโอคัตสึ
เอ้ยโอ้ก็ได้อยู่นะทำมาเล่นไปนะฮะ
โอ้ย เอาละ เอาละคุณเจอลิกาผมแล้ว
โอ้โห
เอาละ
โบริกะวะก็โอเคผมเรียบร้อยนะครับเปิดครบแล้วนะครับผมสับ lucky block ทั้งหมด80 กล่องนะอู้โอ้โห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 
นี่ไงผม summon เลย
โอ้โหไม่ได้มันเป็น best friend อ่ะคุณ best friend forever อ่ะ
best friend
แล้วนี่แบบ friend zone อะไรอย่างเงี้ยหรอประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเปิด lucky block นะก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปะทะกันนั่นเองนะแต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาจัดของแป๊บนึงนะให้แบบต่างคนต่างจัดของก่อนมาผมว่าจัดของกันนะฮะนี่ผมได้ potion แบบนี้มาด้วยนะซึ่งบอกเลยว่ารับประโยชน์มากนะจริง potion รับประโยชน์มากนะครับ
นี่ผมมีนี่
มีอะไร
ฮันเทนงู
มีฮันงูด้วย โอ้เดี๋ยว
นี่ฮันเทนงู
ผิดเรื่องละผิดเรื่องละนะโอเคเอาเป็นว่า Gatling ผมจะไม่ใช้แล้วกันนะแต่มันโกงเกินนะครับ Gatling อ่ะผมไม่ใช้แล้วผมใช้แค่นี้พอนะโอเค นี่ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็อ่ะโอเคน่าจะพร้อมแล้วนะคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปอันแบบแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาฮะ อ่ะโอเคผมเรียบร้อยตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตอนคืนแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็นี่ได้เอาบอดมุซัมด้วยนะถ้าเกิดผมไม่กินเลือดเนี่ยผมจะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมทำการกินเดี๋ยวนี้ ปึ๊บนี่เรียบร้อยผมกลายเป็นอสูรแล้วนะครับผมสามารถใช้พลังได้เต็มที่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าคุณโดนแน่คุณโดนแน่นะฮะมาคุณฟ้าคุณพร้อมยังอุ้ยแต่ผมไม่มีชุดเลยเนี่ย
เมื่อกี้คุณใช้อะไรอ่ะ
คุณฟ้ามีชุดผม
เมื่อกี้คุณตังใช้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมใช้ลุยนะ
ใส่เวทสีแดงอ่ะ อ๋อ
ไม่ใช่โอเคถือว่าพร้อมแล้วกันนะที่ต่าง
โอเค
มาพร้อมแล้วกันนะฮะ
พร้อมพร้อม
โอเคมาพร้อมแล้วนะ
ที่ต่างมา
พร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว5 4 3
สี่
2
สาม
1เริ่มเลยกันโอเคตอนนี้มาแล้วก็ขอเปิดนี่เอาพลังก่อนเลยเอาพลังไม่ไปก่อนนะฮะโอ้โอ้ยเจ้านี้อะไรอะลิกาลิกาลิกาอย่าลิกาโอ้ยลิกาลิกาอย่าลิกาอย่าลิกาอ้าว
มาดิผมเอามโหรากามา
เฮ้ย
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 มโหรากา
โอ้เดี๋ยวลิกาโหดมากนะเมื่อกี้ โอเคเอาไปแล้วเราเล่น3ยกแล้วกันนะเราเล่น3 ยกแล้วกันเดี๋ยวอาจจะเร็วอาจจะแบบเร็วเกินอะไรอย่างงี้
มโหรากาโอเค ได้ ได้
มาโอเคเมื่อกี้ยกแรกนะคุณชนะนะฮะมายกสองโอเคพร้อมยัง
หนึ่งมาพร้อมแล้วครับ
พร้อมนะพร้อมนะโอเคงั้นเราที่2นะครับผมนะ5 4 3 2 1ปึ๊บเริ่มโอเคตอนนี้มาแล้วก็มาอยากเข้ามานะโอเคน่ากลัวมากนี่ผมต้องรักษาระยะห่าง
เชิญ ผมมาเชิญสมบัติ
อย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมา
ผมมาเชิญสมบัติเทวะแล้วมา
อะไรนะ
ผมมาเชิญสมบัติเทวะมาแล้ว
สมบัติเทวะด้วยโอเคโอ้ยเฮ้ยไอ้ อย่าเข้ามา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 อย่า ฮึบผมจูมาดิ สมบัติเทวะสมบัติเทวะเอ้ยเดี๋ยว skill มันไอ้มันลีอ่ะมันลีเอ้ยอย่า เอ้ยจะมันน่ากลัวมากเลยนะพี่มันน่ากลัวมากมันน่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมากอ้าว ไม่ทำไมมันโดนพื้นมันตายปะ
อ้าว
อะไรวะเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่นเลยท่านผู้ชมเอาใหม่ผมต้องเปลี่ยนใหม่ละ
ได้ หู หูค่าขึ้นที่หนึ่งหู
โอ้โห ได้ไปพร้อม3 2 1เริ่มไม่รู้ละมาเอาใหม่โอ้อ๋อรู้แล้วแป๊บนึง
มา
อ๋อรู้แล้วนะฮะคือผมต้องอันนี้ก่อนผมต้องกินเลือดก่อนนะฮะโอเคก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงใช้ skill ไม่ได้โอเคมาปึ๊บ มาพร้อมเอาเลยเริ่มโอเคตอนนี้มานี่ผมขอใส่ไว้สีแดงอันแน่รอดไว้รอดไว้รอดไว้มาดิ นี่มาดิผมพุ่งเข้ามาเพื่อลิก้าอย่าลิก้าไอ้เหี้ย ทำไมอ่ะคือแบบว่าตัวผมมัน อ่อนแบบว่ามันไม่มีเกาะหรอวะทำไมรู้สึกว่ามันตายง่ายมากเลยอ่ะ มาอันไหนคุณลองยืนดิแป๊บนึงยืนนะปึ๊บ เนี่ย
อ่า
ก็ โหโกงว่ะโอเคสรุปแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าก็คุณฟ้า
เออบอกแล้วเนี่ยขอแค่
ไปแล้วกันนะไหม ใช่ป่ะมันสู้ไม่ได้จริงมันอาจจะแบบที่สเกลพลังด้วยหรือเปล่า
ไอเทมพลิกเกมไง
อะไรเป็นที่สเกลพลังด้วยนะหรือว่าผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะวะ
ไอเทมพลิกเกมไงเขาเรียกไอเทมพลิกเกมไง
นะครับผมนะโอ้โหโกงจริงนะครับผมนะก็โอเคยอมแล้วกันนะแหมรอบนี้โกงโกงยอมจริงนะครับผมนะก็อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ มาปะทะกันในวันนี้เป็นไงบ้างนะครับผมนะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับผมนะ ก็อ่ะก็รู้ๆกันอยู่นะว่าใครชนะนะเอาเถอะนะยอม ไม่ไหวจริงนะครับผมนะก็
ก็บอกแล้วก็แค่ฟังจากชื่อเรื่องก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะ
ถ้ามาจากชื่อเรื่องก็น่าจะรู้อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมต้องเป็นซีกับคุณฟ้านะครับแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปได้ด้วยนะครับนะไม่ตายสักทีนะ เดี๋ยวใครอยากให้ผมไปเปิดบล็อกอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับนะไว้เจอกันข้างหน้าตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบาย โอ้โห